ผู้หญิงคนนี้ไปมู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงคนนี้ไปมู วันนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนรวยค่ะ rich person
ถูก
มาก เพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กับองค์พระแม่ลักษมีว่าลักษมีมาตานะคะ ใช่
ด้วยความที่วันนี้อยู่กับพระแม่ลักษมีเนาะความรวยอย่างเดียวก็คงไม่ได้หรอก เพราะว่าท่านเป็นเทพแห่งความรักด้วย
ใช่ก็อยู่ในตำนานนี้แหละว่าทำไมถึงพระแม่เนี่ยประทานความรัก พวกคนอาจจะเห็นกันใน TikTok เนี่ยเยอะแล้ว
ไอโชว์พระแ
ใช่ถูก
ม่ลักษมีให้ไหม
ก็บางคนอาจจะทำเอา feel อาจจะไม่ได้แม่ยังไม่ได้อาจจะไม่ได้จากแม่จริงๆแต่บางคนก็ได้จริง มีรีวิวจริงๆ
แล้วบางรีวิวอะขอยังไงให้ได้อย่างนั้น
ถูกเสี่ยวปีมากเสี่ยว
รายการเทพเราจะตั้งแต่แอบดูห้องน้ำแล้วนะ
เราไม่ได้หมายถึงเราไม่ได้ถึงเกี่ยวกับวงพระแม่เราหมายถึงกับคนที่ได้จากพระแม่ไปคือแต่ละคนคือสี่ปีมาก
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าต้องเอาโทรศัพท์ไปเปิดรูป reference เนาะแล้วก็ยื่นให้เขาดูโอเคอ่านก่อนเข้าสู่วิธีบูชาวิธีอะไรตามภาษาเทพฮินดูเนาะตำนานก่อน
ตำนานเนี่ยบอกเลยว่าจึ้งมากเป็นตำนานที่แบบโลกจึ้งตะลึงหงาย ตำนานของพระแม่ลักษมีเนี่ยก็อย่างนั้นเลยเนาะพระแม่เนี่ยเป็น เทวีให้ประทาน ทรัพย์ ประทานเงินเนาะที่คนรู้จักกัน แล้วก็ความรักเพราะว่ามีไอโทษพระแม่ลักษมี เริ่มก่อนเลยเหตุการณ์การกำเนิดองค์พระแม่ลักษมีเนี่ย ในคราวนั้นเหมือนไอ้นี้เลยเป็นตำนานเดียวกับเป็นสถานการณ์เดียวกับวงพระแม่ตาราเนาะ EP ที่แล้วที่เราพูดไป คือเหตุการณ์การเกษียรสมุทรที่มีเทวดากับอสูรดึงกันไปดึงกันมาเพื่อเอาน้ำอมฤตคือการเกษียรสมุทรอ่ะจะมีของมหัศจรรย์เนี่ยผุดออกมาเยอะมาก
มันเป็นแบบเหมือนกระเป๋าโดเรมอนเนาะ
อาจจะของวิเศษที่เกิดจากการเกษียรสมุทรเนี่ยมีอยู่10อย่างได้กระเด็นออกมาจากการเกษียรสมุทรเนาะเกิดขนมนมเนยชั้นดีเนยที่ว่าเนี่ยคือ เนยจะลอยอยู่บนทะเลเกิดเป็นแผ่นดินทวีปต่างๆให้มนุษย์ได้อยู่อาศัยและก็มีแม่โคสารพัดนึก
แม่โคสารพัดนี่คือโคกามเทนุถูกไหม
เขาเรียกกันว่าพระแม่กามเดนุ2 เกิดสุราชั้นดีและเทวีวารุณีเทพีแห่งสุรา แล้วก็3เกิดปาริชาติเขาบอกกันว่าหากใครได้ดมเนี่ย กินดอกปาริชาติเนี่ยจะสามารถระลึกชาติได้ว่าเราเคยเป็นอะไรมา แล้วก็เกิดนางอัปสรหรือว่านางเทวดานางฟ้าประมาณ35ล้านตนเลย คือแบบบินกันออกมา เลย หมู่เทวดาและอสูรเนี่ยที่เกษียรสมุทรอยู่เนี่ยก็ด้วยความเห็น นางอัปสรนะเนาะสวยเซ็กซี่เป็นนางฟ้าลอยอยู่บนท้องฟ้าก็ได้รับมาเป็นบริวาร 5 เกิดพระจันทร์เสี้ยว ที่พระศิวะใช้เป็นปิ่นปักผมเนาะที่อยู่บนเศียรขององค์พระศิวะที่คนเคยเห็นกัน 6 เกิดพิษร้ายก็คือพิษจากนาควาสุกี 7 มีสาวงามที่เกิดมาจากดอกบัวก็คือ องค์พระแม่ลักษมีนี่เอง เทพีความงามพอพระแม่ลักษมีเนี่ยเกิดมาพระนารายณ์เลยรับพระแม่เนี่ยเป็นพระชายา
อืม ด้วยความสวยอะเนาะ
ใช่เขาว่ากันว่าตอนแรกเนี่ยพระนารายณ์เนี่ยมีพระชายาอยู่แล้ว คือพระสรัสวตีมหาเทวีแห่งความฉลาดดังนั้นพระองค์เนี่ยจึงได้ยกพระสรัสวตีให้เป็นชายาของพระพรหมเพื่อที่พระองค์จะได้รับพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นพระชายาแทน
อืม
8 เกิดม้าวิเศษ5เศียร ชื่อว่าอุจชัยรบหรือว่าอุชัยรบพระอินทร์เนี่ยก็เลยรับเป็นพาหนะทุกคนอาจจะเห็นว่าพระอินทร์เนี่ยมีพาหนะเป็นม้าเนาะ9เกิดช้าง3เศียร เนาะก็คือช้างเอราวัณที่ทุกคนอาจจะรู้จักกัน ในโขนก็มีที่เป็นฉากพระอินทร์อยู่บนช้างเอราวัณอาจจะสงสัยว่าทำไมพระอินทร์ถึงมีช้างเอราวัณ ก็พระอินทร์เนี่ยแหละเป็นคนรับช้างเอราวัณเป็นพาหนะ
ได้จากกระเป๋าวิเศษ
และสุดท้ายเกิดเทพเพื่อทูลหม้อน้ำอมฤตขึ้นมาทีนี้ พออสูรเห็นน้ำอมฤตก็พากันกรูเข้าไปเพื่อที่จะตักน้ำอมฤตเพื่อให้ตัวเองเป็นตามปะต่างไง
อืม
ซึ่งเหล่าเทพเนี่ยวางแผนไว้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่า อสูรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวก็ขึ้นไปกินนะกูรู้แล้วอ่ะเทวดาเนี่ยก็เลยขอให้พระนารายณ์เนี่ยแปลงกายเป็นนางฟ้ามายั่วยวนอีพวกอสูรเนาะมันชอบผู้หญิง อีพวกเนี้ยมันชอบ
แล้ว แล้วอสูรก็ไม่วิ่งตามนางอัปสราไปเนาะมีทั้ง35 ล้าน
ก็นี่ไงเอามาเป็นบริวารแล้วไงเดี๋ยวค่อยไปทีหลังเพราะต้องการน้ำอมฤต
อืม
น้ำอมฤตคือที่สุดเพราะว่าอยากเป็นอมตะไม่อยากตายไงฆ่าใครก็ไม่ตายเงี้ยชอบไปขอพรเลยก็โดนฆ่าดีอยู่เนี่ยยั่วยวนเพื่อหลอกล่อพวกอสูรให้หลงตามไปทางอื่น แล้วเราเทวดาเนี่ยจึงได้น้ำอมฤตเนี่ยแบ่งกันกินดื่มจนหมดสิ้นน้ำอมฤตบางส่วนเนี่ยก็ได้เก็บไว้ที่พระอินทร์เป็นผู้ดูแล
ก็คือตอนเนี้ยกวนเกษียรสมุทรเสร็จแล้วเอาของออกจากกระเป๋าวิเศษหมดแล้วหนึ่งในนั้นก็คือพระแม่ลักษมี
ใช่พระแม่ลักษมี ก่อนเขาว่ากันว่าก่อนเกิดองค์พระแม่ลักษมีเนี่ยได้เกิดพระแม่อลักษมีอลักษมีคือพี่สาวขององค์พระแม่ลักษมี คือเหมือนกันหมดเลยรูปร่างเหมือนกันหมดเลยแต่พระอลักษมีเนี่ยเป็นผู้ประทานความโชคร้ายพระแม่อลักษมีก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าอลักษมี
อืม ซึ่งพระแม่อรัศมีอ่ะ ก็คือยังอยู่นะแต่ต่อมาก็คือเป็นเจษฐา
เจตถาแปลว่าพี่สาวปะ
ใช่เขาบอกว่าเจษฐาเนี่ยนางเป็นเทวีแห่งความชั่วร้ายความทุกข์ทรมานความยากจนความหิวโหย ยังมีฐานะเป็นอาเจของเทพลักษมีก็คือพี่สาว
อือหือ
เกิดจากพิษเมื่อครั้งที่กวนเกษียรสมุทร ต่อมาเนี่ยนางแต่งงานกับทุสหฤาษี แต่สวามีเนี่ยรังเกียจในรูปลักษณ์ของนางจึงขับไล่ออกจากอาสมไปอยู่ในแบบไปไหนก็ไปเขาก็เลยเป็นแบบตรงข้ามอ่ะ แต่ว่า ถ้าหน้าตาเหมือนกันอ่ะทำไมฤาษีไม่ชอบนางก็น่าจะสวยนะ
เขาว่ากันว่าองค์พระแม่อลักษมีเนี่ยมีความแตกต่างตรงที่พระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทวีแห่งความงามเนาะเห็นพระแม่จะเป็นสวยๆใส่สารีสวยๆประทานเงินถือดอกบัวสวยๆ พระแม่อลักษมีเนี่ย จะเป็นพระแม่ลักษมีที่ลักษณะนะไม่มีเงินเป็นหญิงธรรมดาผิวคล้ำหน้าโทรม ก็เลย เป็นอย่างนั้น
เอาแนวเหยียดนะเนี่ย
เด่นๆเลยก็คือเกิดมาจากการเกษียรสมุทรแล้วก็บริวารขององค์พระแม่ลักษมีเนี่ยมีอยู่สองอย่างโดยกันก็คือช้างกับนกฮูกช้างเนี่ยจะอยู่ในปางปางหนึ่งขององค์พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีจะมี8ปาง หนึ่งในปางขององค์พระแม่ลักษมีก็คือคัชลักษมีเป็นปางที่ มี4กรถือดอกบัว และโปรยเหรียญทองประทับบนดอกบัว
อืม
และปางที่2ชื่อว่าปางว่าธัญลักษมีปางแห่งความอุดมสมบูรณ์มี8กร และพระหัตถ์ถือพืชผลทางการเกษตร เช่นรวงข้าวดอกบัว รวมถึงพระขันและคทา หรือว่าที่รู้จักในประเทศไทยคือพระแม่โพธิ์ศพที่เราเคยทำไปแล้วแล้วก็พระแม่ธนลักษมีมี4 ถึง 6 กร ถือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เช่นโถอัญมณีหอยสังเป็นปางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและทรัพย์สินสมบัติแล้วก็อธิลักษมีเป็นปางแห่งความสำเร็จในด้านการงานมี4กรโดย2พระหัตถ์ถือธงกับดอกบัวและอีก2พระหัตถ์ทำท่าประทานพรและท่าประทานภัยวิทยาลักษมีหรืออิสวาริยาลักษมีปางแห่งสติปัญญามี4กรโดย2พระหัตถ์ถือขนนกและ คัมภีร์พระเวทและอีก2พระหัตถ์ทำท่าประทานพรและประทานภัย
อืม
วีระลักษมีปางแห่งนักสู้แม่ก็สู้เป็นแม่ใช้เหรียญน่ะปาไสยสูงเคยดอกโคตรจึ้งวิชัยยาลักษมีหรือไสยลักษมี ปางแห่งชัยชนะและความสำเร็จมี8กรแต่ละกรถือศาสตราวุธต่างๆได้แก่คันธนูศรดาบจักรบ่วง สังและดอกบัวสันทนลักษมีหรือสันตนลักษมีปางแห่งครอบครัวและขอพรด้านบุตรมี6กรในพระหัตถ์ถือดาบหม้อน้ำและมีกุมารหน้าบนตักปางทัพพระแม่ลักษมีก็มีประมาณแล้วก็พระแม่ลักษมีเนี่ยโปรดปรานสีทองแม่ไม่ได้ชอบสีชมพูเกินทุกอย่างถวายเป็นสีชมพูไม่ได้ลูกถวายของถวายปกติเนี่ยแหละแต่ไม่จำเป็นต้องเน้นสีชมพูให้มาก กำยานเครื่องหอมหรือว่าน้ำหอม
แต่เอางี้ดีกว่าแบบถวายอะไรก็ถวายได้แหละชมพูก็ได้ทองก็ได้แต่ว่าที่สำคัญคือไหว้แล้วอะเอากลับด้วยไม่ใช่ไหว้แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
ใช่มันจะเป็นขยะ
แล้วพอแม่มีบทสวดมันตาอะไรอย่างงี้ไหม
มี ก็คือ ลักษมีมันตรา ที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันก็น่าจะเป็น โอมมหาลักษมีจวิตมเห วิษณุปัตเนทดีมหิ ตันโนลักษมีประโจตยา ลักษมีมันตรากายตีหรือว่าเป็นบทบูชาพระแม่ลักษมี ที่องค์พระแม่กายตีเป็นคน คิดการบูชามันตรานี้ขึ้นมา หรือว่าทุกคน อาจจะสั้นๆ3จบก็จะมีโอมชยศรีลักษมีมาตา3จบ และจบด้วยการพูดว่าโอมชานติชานติชานติ จะบอกว่าการบูชาองค์เทพเนาะบางทีอย่าขอเกินเราต้องบอกละเอียดด้วยนะว่านิสัยยังไงอยากชอบแบบไหน ไม่ใช่แค่เปิดรูปปึ้งอย่างนี้คือเขาหาคนเดียวกับในรูปไม่ได้หรอก คืออันนี้เป็น แล้วก็เทศกาลของพระแม่ชื่อว่าเทศกาลว่าดีปาวลีคือการบูชาองค์พระแม่ลักษมีเขาเชื่อกันว่าเทศกาลนี้องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยจะไปประทานพรตามบ้านของผู้ศรัทธาพระแม่เทศกาลดีปาวลีเนี่ยอาจจะเห็นที่คนอินเดียเขาจุดประทีปตามบ้านเพราะว่าเป็นการ ทำแสงสว่างให้รู้ว่าผู้ศรัทธาของพระแม่เนี่ย ได้ทำการบูชาพระแม่อยู่นะที่นี่นะพระแม่มาหาหนูหน่อยประมาณนี้เขาเชื่อกันว่าองค์พระวิษณุกับองค์พระแม่ลักษมีเนี่ยถ้าบูชาสององค์เนี้ยคู่กันน่ะ จะได้ความรักที่ดี
ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังถึงตอนนี้คลิปนี้ก็ อาจจะยาวเป็นพิเศษ เพราะว่า
เพราะว่าแม่ popular อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วย เราจะทำ EP ต่อไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆ
ถึงไม่มีคนดูแล้วก็จะทำเพราะว่ามัน พูดไปเรื่อยดี
ใช่ เพราะเราชอบเรารักในการ ทำแบบนี้
เรารักในเพลงลูกทุ่ง
คือ ขอบคุณทุกคนที่ดู
วันนี้นะครับก็จากกันไปกับผู้หญิงคนนี้เป็นคน
ครับ วันนี้เป็นคนรวยจ้า บ๊ายบาย
โอมเผิงกิ้งว่าโอมเผิงกิ้งโอมเผิงกิ้งกิ้งก่อย
อย่านะคะอย่าเล่นนะคะโดนบูลลี่โดนตบ โดนตบ
ๆว่า
ผู้หญิงคนนี้ไปมู